ที่พวกเสาหลักเขาเป็นผู้เป็นคนได้ขนาดนี้ เพราะมีไลฟ์โค้ชที่ดีแบบท่านคางายะนี่เองเนาะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรในคลิปนี้ ผมมาด้วยประเด็นที่ว่าความสัมพันธ์ของท่านคางายะกับเสาหลักทั้ง 9 นั่นเองครับเสาหลักทั้ง 9 นี่ก็มีเรื่องให้ทำอยู่เรื่อยๆเลยนั่นเองนะวันนี้ผมจะมาพูดถึงความสัมพันธ์กับนายท่านเลยนะครับว่าเขามี story อะไรที่ present ให้เราเห็นบ้างว่าเฮ้ยเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับท่านคางายะ ซึ่งเป็นนายท่านณปัจจุบันนั้นได้ยังไงบ้างนะครับซึ่งผมก็จะขอไล่เรียงไปนะครับเริ่มจากตัวละครที่ผมมีความรู้สึกเองนะว่าเขาเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นที่สุดกับท่านคางายะนั่นเองครับในฐานะที่เขาเป็นนายท่านของหน่วยพิฆาตอสูรเนี่ยอันที่หนึ่งเลยคือเขาจะไม่มีความถือตัวเลยนะครับเขาเนี่ยจะรู้สึกว่าตัวเองก็คือเหมือนเป็นหมากตัวหนึ่งที่มีไว้เพื่อกำจัดคีบุสึจิมูซันเท่านั้นเลยครับแล้วเวลาที่เขาเรียกพวกนักล่าอสูรทุกคนที่อยู่ในหน่วยนะเขาจะเรียกด้วยชื่อจริงครับผมทุกคนลองไปดูกันได้เลยครับผมว่าเวลาที่พวกนักล่าอสูรเรียกกันเองส่วนใหญ่นะจะเรียกกันด้วยนามสกุลครับผมอย่างเรนโงคุเนี่ยพวกทันจิโร่ก็จะเรียกว่าคุณเรนโงคุเรียกว่าคุณอุซุยคุณคันโรจิอะไรแบบนี้แต่ว่าถ้าเป็นท่านคางายะก็จะเรียกห้วนๆนะครับเรียกด้วยชื่อจริงแสดงถึงความสนิทสนมเป็นอย่างมากเลยนั่นเองเนาะแล้วก็อีกคำหนึ่งที่มักจะใช้เรียกโดยรวมนะเขาจะใช้คำภาษาญี่ปุ่นว่าโคโดโมะครับผมโคโดโมะไม่ใช่แป้งนะเว้ย <laughs> นะโคโดโมะในที่นี้คือมันแปลได้2แบบนะครับก็คือแปลว่าลูกๆก็ได้แปลว่าเด็กๆก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผมเคยเห็นในซับทั้งของ Bilibili ของ Netflix อะไรพวกเนี้ยบทแปลของคำพูดท่านคางายะเนี่ยก็จะเป็นคำว่าเด็กๆของฉันบ้างหรือจะเป็นลูกๆของฉันบ้างนะครับซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยด้วยบริบทส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมชอบคำว่าเด็กๆมากกว่าเนาะเพราะว่ามันดูเหมือนกับเป็นคนที่อยู่ภายใต้การดูแลแล้วก็คอยเป็นที่ปรึกษาให้อะไรแบบนี้นะครับแต่ที่จริงถ้ามองอีกอันนึงก็คือคำว่าลูกมันน่าเกลียดไหมผมก็มองว่าไม่เหมือนกันนะเพราะที่จริงแล้วเนี่ยด้วยความที่หน่วยพิฆาตอสูรเขาก็อยู่กันแบบครอบครัวนะครับเรียกแบบนั้นก็คงไม่ได้เสียหายอะไรทีนี้เดี๋ยวเราจะไปสู่ story ของรายคนกันบ้างแล้วครับซึ่ง story ของรายคนจะมี spoil เนื้อหาของในมังงะหลังจากภาคหมู่บ้านช่างตีดาบไปด้วยนะถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมกลัว spoil ก็สามารถปิดคลิปนี้กันได้ก่อนเลยครับทีนี้ไปดูกันครับผมว่าความสัมพันธ์ของท่านคางายะกับเสาหลักแต่ละคนจะมีประเด็นอะไรให้พูดถึงบ้างเริ่มที่คนแรกเลยนะครับก็คือจะเป็นเกียวเมนั่นเองครับฮิเมจิมะเกียวเมเป็นเสาหลักหินผาที่ story การมาเจอกับท่านคางายะเนี่ยก็คือท่านคางายะเล็งเห็นอะไรบางอย่างในตัวเกียวเมนะครับโดยที่ว่าเกียวเมเนี่ยเขาต้องคดีที่จะต้องโดนประหารชีวิตนะครับเนื่องจากโดนเข้าใจผิดว่าเกียวเมเนี่ยไปฆ่าคนที่อยู่ในวัดหรือเปล่าเพราะว่าเด็กที่ชื่อซาโยะเนี่ยเขามีการให้การว่าคนคนนั้นมันเป็นปีศาจคนคนนั้นมันเป็นอสูรมันฆ่าทุกคนหมดเลยซึ่งที่จริงเนี่ยอสูรมันตายไปแล้วครับแล้วทีนี้คนที่รอดตอนนั้นท่ามกลางรอยเปื้อนเลือดก็จะมีแค่เกียวเมคนก็เลยเข้าใจไปว่าเกียวเมเป็นคนทำนะครับเขาก็เลยโดนจำคุกแล้วท่านคางายะก็มาเจอตัวและเชื่อมั่นในตัวเกียวเมว่าเกียวเมเนี่ยไม่ใช่คนทำผิดอย่างนั้นแน่นอนนะแล้วทีนี้ก็มีการประกันตัวออกมานะครับโดยที่ว่าเกียวเมเข้าสู่หน่วยพิฆาตอสูรเนี่ยแล้วผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นคนแรกๆของในเสาหลักทั้ง9คนยุคปัจจุบันนี้เลยนะซึ่งเขาก็มีการรับใช้ท่านคางายะมาเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็แม้จะเป็นนักล่าอสูรที่ตาบอดก็จริงแต่ประสาทสัมผัสของเขาเนี่ยเรียกว่าไม่แพ้คนที่มีดวงตาปกติเลยนั่นเองเนาะ ถามว่าตัวเกียวเมเนี่ยรักท่านคางายะขนาดไหนก็แน่นอนครับผมเสาหลักทุกคนรักท่านคางายะนะแล้วตัวเกียวเมเนี่ยเขาจะมองว่าท่านคางายะเหมือนเป็นผู้มีพระคุณที่มาช่วยชีวิตไว้ให้ไม่งั้นเกียวเมก็โดนประหารชีวิตไปแล้วใช่ไหมครับโดยในเนื้อเรื่องเราจะเห็นว่าเกียวเมเนี่ยก็มีการพูดคุยกับท่านคางายะแบบสนิทสนมค่อนข้างเยอะบวกกับการที่ว่าท่านคางายะเองเขาก็เป็นคนที่ไว้ใจเกียวเมมากที่สุดด้วยนะครับแม้ว่าบางครั้งเนี่ยการพูดคุยบางอย่างเนี่ยเกียวเมก็จะรู้สึกว่าท่านคางายะทำแบบนี้ดีไหมแนะนำแบบนู้นดีไหมอะไรเงี้ยท่านคางายะเองก็จะรับฟังอันไหนที่รับฟังก็จะรับฟังนะครับแต่ว่าอันไหนที่ท่านคางายะรู้สึกว่าเหตุผลถูกต้องแล้วก็จะบอกเกียวเมว่าขอแบบนี้ก็แล้วกันนะครับยกตัวอย่างเช่นอย่างตอนที่บอกให้ยอมรับในตัวเนสโกะตอนแรกเนี่ยเกียวเมเองก็ไม่ยอมรับนะครับแต่ว่าไปมาปุ๊บก็เข้าใจได้ว่าโอเคอสูรที่มากับหนุ่มน้อยคามาโดะคนนี้ก็ไม่ใช่คนที่เลวร้ายอะไรนะหรือกระทั่งตอนที่ว่ามุซันจะบุกเข้ามาที่คฤหาสน์อุบุยาชิกิตอนนั้นน่ะสังหรณ์ใจท่านคางายะมาแล้วครับผมว่ามูซันมาแน่นอนแล้วทีนี้ก็เหมือนกับวางแผนให้เหมือนกับสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยไม่มีใครอยู่ที่คฤหาสน์เลยเพราะว่าท่านคางายะต้องการที่จะสละชีวิตไปพร้อมกับมูซันนั่นเองครับโดยที่เกียวเมเขาก็รู้นะครับว่าการกระทำแบบนี้มันคือการที่ปล่อยให้นายท่านต้องตายไปแต่ด้วยความที่เกียวเมเชื่อถือเชื่อมั่นในตัวนายท่านมาตลอดเวลาเลยสุดท้ายก็ต้องยอมณจุดนี้ครับแล้วทีนี้พอระเบิดตุ้มปุ๊บท่านคางายะต้องตายไปแล้วใช่ไหมครับแล้วหลังจากนั้นมันก็จะเข้าสู่การต่อสู้รอบสุดท้ายในปราสาทไร้ขอบเขตแล้วเกียวเมเองก็เป็นคนหนึ่งที่แสดงถึงน้ำโหได้เลยนะครับว่าการสูญเสียนายท่านครั้งนี้ต้องไม่สูญเปล่าพวกเราต้องกำจัดคิบุสุจิมุซันให้ได้ในคืนนี้นั่นเองครับคนต่อมานะครับผมคือชินาสึกาวะซาเนมิครับซาเนมิเองเนี่ยผมใช้คำว่าจุดสูงสุดกับจุดต่ำสุดในความรู้สึกที่มีต่อท่านคางายะเนี่ยผมว่ากว้างที่สุดในบรรดานักล่าอสูรทั้งหมดแล้วล่ะครับเพราะว่าซาเนมินะครับถ้าพูดถึงความสัมพันธ์กับท่านคางายะนะเดิมทีแล้วซาเนมิเป็นคนที่เคยเกลียดเคยไม่ชอบท่านอุบุยาชิกิคางายะมาก่อนนะคือซาเนมิเนี่ยเขาก็เข้ามาเป็นหน่วยพิฆาตอสูรตามปกติใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยมันก็จะมีช่วงที่ว่าเขาไปตามล่าอสูรไปทำภารกิจอะไรแบบนี้เรื่อยๆแล้วทีนี้เนี่ยมันก็จะมีช่วงที่ว่าเขาสามารถขึ้นเป็นเสาหลักได้จากภารกิจที่ไปต่อสู้ร่วมกับสหายร่วมรบอย่างมาซาจิกะนั่นเองครับแล้วพอได้ขึ้นเป็นเสาหลักปุ๊บก็มีโอกาสได้เข้าประชุมเสาหลักใช่ไหมครับพอได้ประชุมเสาหลักปุ๊บเนี่ยก็เห็นท่านคางายะแล้วรู้สึกแบบหมั่นไส้หมั่นเขี้ยวจะอ้วกในหน่วยพิฆาตอสูรมีคนตายไปตั้งมากมายแท้ๆแต่ยังนั่งยิ้มได้หน้าตาเฉยแบบนี้อีกนะแล้วก็มีการใช้คำพูดคำจาที่ไม่ดีกับท่านคางายะไปเนาะว่าสบายจังเลยเนาะแบบว่ามองพวกเราเป็นแค่ตัวหมากที่ออกไปต่อสู้แล้วตัวเองนั่งสบายอยู่ในคฤหาสน์แบบนี้แต่ว่าท่านคางายะเองนะครับไม่ได้รู้สึกโกรธอะไรซาเนมิที่พูดอย่างนี้เลยนะแล้วก็พูดคำว่าขอโทษนะฉันเคยพยายามที่จะจับดาบออกไปต่อสู้เหมือนกับทุกคนแล้วแต่ว่าตวัดดาบได้แค่10ทีก็หอบแฮกๆแล้วนั่นเองแล้วพอพูดไปพูดมาทั้งหมดปุ๊บเนี่ยซาเนมิจะได้รู้ความจริงว่าท่านคางายะเนี่ยแม้ว่าเขาจะต่อสู้ไม่ได้แต่เขาสามารถที่จะจดจำชื่อจดจำชีวิตของนักล่าอสูรทุกคนได้หมดเลยครับซึ่งแน่นอนว่าพอมีการพูดถึงเรื่องราวของมาซาจิกะต่อหน้าซาเนมิปุ๊บซาเนมิก็เหมือนกับว่ายอมรับในความเป็นผู้นำของท่านคางายะเลยครับตรงนั้นเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่พลิกจากลบกลายเป็นบวกเลยทันทีนะแล้วซาเนมิเองก็เป็นเสาหลักที่รักท่านคางายะแบบสุดหัวใจเหมือนกันครับอย่างเช่นตอนประชุมเสาหลักอันนี้ก็คือเราจะเห็นได้ว่าซาเนมิเนี่ยแม้ว่าจะดูมีความคลุ้มคลั่งเล่นงานทันจิโร่ช่วงก่อนที่จะประชุมใช่ไหมแต่ว่าพอท่านคางายะมาปุ๊บก็สามารถที่จะควบคุมสติได้ค่อนข้างโอเคครับแม้ว่าหลังจากนั้นจะมีการเถียงกับนายท่านนิดนึงว่ายังไงก็ควรกำจัดเนสโกะทิ้งไป แต่ทีนี้สุดท้ายแล้วก็สามารถพิสูจน์ได้ว่าเนซึโกะไม่โจมตีมนุษย์แล้วก็ทำให้เนซึโกะสามารถรอดชีวิตได้แล้วทีนี้ที่ผมบอกว่าซาเนมิเนี่ยเขารักท่านคางายะแบบสุดหัวใจจริงๆนะครับเราจะได้เห็นในเหตุการณ์เดียวกับที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้เลยก็คือว่าพอท่านคางายะสละชีวิตบึ้มไปเสร็จปุ๊บเนี่ยพวกซาเนมิเองก็รีบวิ่งไปยังคฤหาสน์นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ทันการแล้วเนาะแล้วทุกคนก็ถูกลากเข้าไปในปราสาทไร้ขอบเขตแล้วพอซาเนมิที่ถูกลากไปในปราสาทไร้ขอบเขตนะครับเราจะเห็นซาเนมิเนี่ยอยู่ในอาการซึมแบบจัดๆเลยนะครับก็คือว่าเขาก็บ่นพึมพำของตัวเองเป็นคนเดียวเลยว่าเขาปกป้องนายท่านไม่ได้และจากสภาวะดั้งเดิมที่ซาเนมิเขาจงเกลียดจงชังพวกอสูรอยู่แล้วคราวนี้บอกว่าฉันจะกำจัดพวกแกให้หมดสิ้นเลยเรียกว่าเข้ามาในรังของศัตรูแล้วคราวนี้ซาเนมิก็เลยจะบุกพวกอสูรเต็มที่เลยครับคนต่อมานะครับผมคืออุซุยเทนเงินนั่นเองครับอุซุยก็เป็นคนหนึ่งที่ต้องเท้าความว่าเขาเป็นตระกูลนินจานะครับแล้วทีนี้เนี่ยด้วยวัฒนธรรมด้วยธรรมเนียมที่มีการปฏิบัติมาในตระกูลก็เลยทำให้อุซุยเนี่ยไม่ชอบอะไรแบบนั้นเลยนะครับมองผู้หญิงเป็นแค่แบบว่าเครื่องปั๊มลูกใช่ไหมแล้วก็เขาเนี่ยต้องมาฆ่าล้างกันเองครอบครัวน้องชายต้องตายไปหมดเลยแล้วทีนี้เขาก็เลยทนไม่ไหวแล้วกับการใช้ชีวิตแบบนี้ขอปฏิเสธค่านิยมเดิมๆแล้วก็ขอเดินเข้าสู่เส้นทางใหม่ที่จะสร้างประโยชน์สร้างคุณให้กับคนอื่นดีกว่าและเขาก็ได้มาเป็นคนของหน่วยพิฆาตอสูรเนาะแล้วอุซุยครับเขาก็จะมีความรู้สึกนึกคิดในการขอบคุณนายท่านนะว่านายท่านเหมือนเป็นคนที่มาปลดปล่อยทำให้อุซุยเนี่ยได้ตรัสรู้อะไรบางอย่างว่าสิ่งที่เขากำลังทำอยู่สิ่งที่เขาปฏิบัติอยู่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วนั่นเองครับอุซุยก็จะมีการนึกถึงนายท่านนายท่านก็จะขอบคุณที่อุซุยเนี่ยยอมมาทำประโยชน์ในฐานะนักล่าอสูรแต่ในทางกลับกันอุซุยก็บอกว่าผมต่างหากที่ต้องขอบคุณนายท่านอุซุยเองก็คิดเหมือนกับได้เปิดโลกด้วยนะครับว่าเขาเข้าสู่หน่วยพิฆาตอสูรเขาก็ได้เจอคนเก่งๆต่างๆนานามากมายซึ่งผมมองว่าการที่อุซุยเขาเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้มันก็เป็นอิทธิพลจากที่ท่านคางายะได้มีการพูดคุยกับอุซุยตั้งแต่ตอนที่อุซุยมาเป็นนักล่าอสูรนั่นเองเนาะคนต่อมานะครับผมคือโทคิโทมุอิจิโร่ครับมุอิจิโร่กับนายท่านนะครับก็ต้องบอกเลยว่ามีความสัมพันธ์กันอย่างแน่นแฟ้นเหมือนกันนะครับคือต้องบอกว่าเหตุการณ์ที่ตายของนายท่านเมื่อกี้ที่ผมบอกอะครับเสาหลักที่มีชีวิตอยู่ณเวลานั้นเนี่ยเขาก็รู้สึกเจ็บปวดเหมือนกันหมดเนาะแต่ว่าตัวมุอิจิโร่เองเนี่ยเขาก็เป็นคนหนึ่งที่ตอนสถานการณ์ตอนนั้นเขาก็เจอกับเกียวเมแล้วทีนี้เกียวเมเองก็แสดงน้ำโหให้กับมุอิจิโร่เห็นนั่นแหละครับว่าตอนนี้พวกเราต้องกำจัดคิบุสึจิมุซันเพื่อที่จะทำให้นายท่านเนี่ยไม่สละชีวิตอย่างสูญเปล่านะซึ่งมุอิจิโร่เนี่ยเขาก็จะมีความเคารพนายท่านแม้ว่าในช่วงแรกที่เขาเข้าหน่วยพิฆาตอสูรเนี่ยเขาจะเหมือนมีความโกรธเกรี้ยวอะไรบางอย่างอยู่กับการที่ว่าอสูรมาฆ่าพี่ชายของตัวเองไปบวกกับการที่มุอิจิโร่ต้องสูญเสียความทรงจำไปนะครับสิ่งที่ท่านคางายะมีอิทธิพลต่อมุอิจิโร่มากเลยนะก็คือการที่ตัวมุอิจิโร่ครับเขาบาดเจ็บเขาเสียความทรงจำแต่ท่านคางายะก็จะพูดกับมุอิจิโร่ประมาณว่าขอให้ใจเย็นๆขอให้รอคอยแล้ววันหนึ่งเนี่ยมุอิจิโร่จะสามารถทวงตัวเองกลับคืนมาได้แล้วในสถานการณ์ที่ได้มีโอกาสอยู่กัน2คนเนาะปกติแล้วเนี่ยถ้าจะได้เจอท่านคางายะส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นแบบประชุมเสาหลักใช่ไหมแต่ว่าก็จะมีบางช็อตที่พวกเสาหลักจะได้มีโอกาสพูดคุยกับท่านคางายะแบบเดี่ยวๆอะไรเงี้ยนะครับมุอิจิโร่เองก็เคยคุยกับท่านคางายะว่าไม่ต้องรีบนะ วันหนึ่งมุอิจิโร่ก็จะได้รับทุกสิ่งทุกอย่างของตัวเองกลับคืนมาซึ่งอันนี้มันเป็นฉากย้อนอดีตที่ตอนสู้กับเก็กโกะนั่นแหละครับแล้วมันก็เป็นตามที่นายท่านบอกนะครับตอนมุอิจิโร่เนี่ยเขานึกถึงคำพูดของนายท่านว่าเมื่อใดที่ได้ทวงตัวเองกลับคืนมาปุ๊บตอนนั้นมุอิจิโร่ก็จะเปลี่ยนไปก็จะกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งเข้มแข็งขึ้นซึ่งก็เป็นหลักฐานชั้นดีครับว่าทำให้มุอิจิโร่ก็สามารถกำจัดเกียโกะไปได้นั่นเองเนาะซึ่งในช่วงที่มุอิจิโร่ไม่มีความทรงจำเดิมนะครับก่อนที่เขาจะได้ความทรงจำคืนมาเราจะเห็นว่าเขาจะหน้านิ่งๆอะไรพวกนี้แต่ว่าความเคารพที่เขามีต่อนายท่านการให้เกียรตินายท่านเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่แพ้ใครเหมือนกันนะอย่างเช่นแค่แบบว่าทันจิโร่โวยวายต่อหน้านายท่านอย่างนี้มุอิจิโร่ก็สามารถที่จะใช้หินปาให้ทันจิโร่สลบเหมือดไปได้แล้วก็บอกว่าจะทำเสียมารยาทต่อหน้านายท่านไม่ได้เนอะคนต่อมาคือคันโรจิมิตสึริครับคันโรจิมิตสึริเองก็ที่จริงนับว่าเป็นหนึ่งในคนที่เข้าหน่วยพิฆาตอสูรโดยที่ว่าไม่ได้มีอดีตที่เลวร้ายอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าการที่มิตสึริเขามาเข้าหน่วยพิฆาตอสูรเนี่ยต้องบอกว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเขาต้องการหาพื้นที่ที่เขายืนอยู่ได้อย่างมีคุณค่าครับเพราะปกติแล้วถ้ามิตสึริไปใช้ชีวิตตามปกติก็จะถูกมองว่าเป็นตัวประหลาดเนาะเพราะว่าเป็นผู้หญิงที่มีความแข็งแรงทางร่างกายที่สูงแต่ทีนี้พอเข้ามาหน่วยพิฆาตอสูรปุ๊บกลับกลายเป็นคนที่แบบสามารถมีคุณค่าปกป้องคนอื่นได้อย่างนี้ใช่ไหมครับบวกกับท่านคางายะเองก็จะคุยกับมิตสึริเรื่องนี้อยู่เสมอเลยว่าคนที่เขาแบบว่ารังเกียจมิตสึริเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเพราะความอิจฉาในพรสวรรค์ที่มิตสึริมีแล้วถ้าเกิดว่ามิตสึริต้องการที่จะแสดงคุณค่าของตัวเองอย่างเต็มที่ก็ขอให้ทำหน้าที่ของนักล่าอสูรในฐานะเสาหลักได้อย่างมีประสิทธิภาพนะซึ่งมิตสึริเองก็ซาบซึ้งนะครับกับการที่ท่านคางายะได้มาบอกตรงนี้แล้วปมในใจของมิตสึริเนี่ยใช้คำว่าท่านคางายะปลดไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วเนาะแต่ว่าในสถานการณ์ที่มิตสึริเขาสามารถที่จะยืนหยัดในฐานะที่ว่าใช้ความแข็งแกร่งของตัวเองทั้งหมดในการปกป้องคนที่เขารักเนี่ยมันก็คือตอนต่อสู้กับโซฮาคุเทนเนาะที่ว่าทันจิโร่บอกว่าเนี่ยคนคนนี้คือความหวังของเราคือแสงแห่งความหวังที่เราจะต้องปกป้องเขาทำให้เขามีชีวิตรอดจนท้ายที่สุดแล้วก็นำชัยชนะมาสู่เราให้ได้ซึ่งตรงเนี้ยมันก็ทำให้มิตสึริปลดล็อกอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือว่าเขาจะใช้พลังทั้งหมดในการปกป้องทั้งเนซึโกะเกนยะแล้วก็ทันจิโร่ณเวลานั้นครับโดยมิตสึริเองก็รักแล้วก็เคารพท่านคางายะแล้วทีนี้เนี่ยไม่ว่าอะไรก็ตามที่ท่านคางายะพูดปุ๊บมิตสึริเองก็จะเชื่อฟังอย่างไร้ข้อกังขาครับยกตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดเลยนะในตอนที่ประชุมเสาหลักที่มีการโหวตกันว่าท่านคางายะเนี่ยนะจะขอให้ยอมรับในตัวเนซึโกะและขอฟังความเห็นของทุกคนหน่อยตอนนั้นถ้าสังเกตดีๆแล้วเนี่ยเสียงไม่เห็นชอบจะเยอะสุดนะครับมีมุอิจิโร่ที่งดออกเสียงใช่ไหมแล้วก็จะมีแค่กิยูที่เห็นชอบมาตั้งแต่แรกแล้วว่าให้เนซึโกะเนี่ยมีชีวิตต่อไปเถอะแล้วมิตสึริเองก็จะพูดว่าฉันยินดีทำตามที่นายท่านบอกทุกอย่างเลยค่ะก็ไม่ใช่ว่ามิตสึริเขาจะไม่ได้เป็นคนแบบไม่คิดอะไรนะครับแต่ว่าเขาก็คิดแต่ว่าเขาก็เชื่อมั่นว่าท่านคางายะเนี่ยน่าจะคิดถูกก็เลยไม่ได้แบบต่อต้านอะไรนะเวลานั้นนั่นเองครับคนต่อมาคือโทมิโอกะกิยูครับกิยูนะครับก็เราเนี่ยเริ่มจะแผ่วแล้วนะก็คือว่าความสัมพันธ์กับนายท่านตัวละครหลังจากนี้อาจจะเริ่มมีเหตุการณ์ที่น้อยแล้วที่จะพูดถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับนายท่านได้แต่ถามว่ามีความเคารพมีความรักในตัวนายท่านไหมก็สุดยอดครับผมกิยูเองก็เป็นคนที่เคารพนายท่านมากแต่ว่าด้วยตัวกิยูเองเดิมทีแล้วเขาจะรู้สึกว่าเขาไม่คู่ควรกับตำแหน่งเสาหลักวารีนะครับแล้วทีนี้มันมีช่วงที่ว่าไปฝึกฝนกับพวกเสาหลักแล้วท่านคางายะครับเป็นคนที่มีความห่วงใยในตัวของกิยูมากเลยครับผมคือเป็นคนส่งจดหมายให้กับทันจิโร่แล้วให้ทันจิโร่เนี่ยไปละลายน้ำแข็งในใจของกิยูสักทีนึงไม่งั้นเนี่ยกิยูเขาจะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าไม่สมควรกับการเป็นเสาหลักใช่ไหม และทีนี้มันจะส่งผลต่อทั้งการฝึกเสาหลักส่งผลต่อทั้งตัวกิยูเองทันจิโร่เองก็เลยรับคำสั่งจากนายท่านไปพูดคุยกับกิยูจนสามารถทำได้สำเร็จครับผมทำให้กิยูเนี่ยมีความมั่นใจแล้วก็มาเป็นเสาหลักอย่างเต็มภาคภูมิได้อย่างเป็นทางการนั่นเองครับใช้คำว่าเป็นกรณีพิเศษอีกหนึ่งคนนะครับที่นายท่านเนี่ยชี้กับตัวเลยว่าขอให้ทันจิโร่เนี่ยไปช่วยกิยูซะหน่อยนะเพราะไม่งั้นเนี่ยคือผมแอบคิดเหมือนกันนะครับว่าท่านคางายะอาจจะเคยพูดคุยกับกิยูแล้วประมาณนึงแต่ทีนี้เนี่ยมันก็ต้องมีการปลดล็อกอีกรอบนึงนะครับนั่นก็คือให้คนอื่นมาปลดล็อกเหมือนกับตอนมิตสึริอะครับที่ท่านคางายะก็เคยให้กำลังใจมิตสึริไปแล้วแต่ว่ามิตสึริเองก็ใช้คำว่ายังปลดล็อกได้ไม่เต็มที่นะครับอาจจะต้องมี trigger อะไรบางอย่างที่แบบทำให้คนคนนั้นเนี่ยสามารถที่จะเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่นั่นเองครับคนต่อมานะครับคือเรนโงคุเคียวจูโร่ครับผมเรนโงคุเคียวจูโร่ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ด้วยความที่ความมุ่งมั่นอะไรของเขาความร้อนแรงที่เขามีเขาก็จะแสดงเต็มตัวแหละครับว่ามีความรักมีความเคารพมีความให้เกียรตินายท่านอย่างสูงเลยแต่ขอเรื่องเดียวที่ขอขัดใจนายท่านก็คือว่าต่อให้เป็นนายท่านที่ผมเคารพสุดใจแต่การที่จะให้อสูรที่มีชื่อว่าเนสโกะเนี่ยเดินทางร่วมกับมนุษย์เป็นสิ่งที่ผมยอมไม่ได้ครับขอค้านหัวชนฝาเลยแต่ถ้าพูดถึงความสัมพันธ์ที่เราได้เห็นของท่านคางายะกับเรนโงคุนะเราจะเห็นว่าเรนโงคุเนี่ยช่วงที่พ่อเขาสูญเสียแม่ไปใช่ไหมพ่อก็ติดเหล้าเลยแล้วทีนี้ตัวเองก็ทำหน้าที่แทนพ่ออย่างสุดความสามารถนะครับมีครั้งหนึ่งที่ว่าเข้ามาประชุมเสาหลักแทนพ่อครับและทีนี้มีปัญหากับซาเนมินิดนึงด้วยความที่ว่าไม่ได้เป็นเสาหลักอย่าฝ่าฝืนกฎเข้ามาร่วมการประชุมเสาหลักแบบนี้นะแล้วทีนี้การทะเลาะกันของซาเนมิเนี่ยก็เรียกว่าเป็นการก่อเรื่องของซาเนมิตามสไตล์คนเลือดร้อนอย่างพี่แกนะแต่ว่าท่านคางายะเองเนี่ยถือว่าให้โอกาสเรนโงคุดีมากเลยนะครับก็คือถ้าเกิดว่าจะรับหน้าที่แทนชินจูโร่แล้วเนี่ยไปกำจัดไฮโร่ที่เป็นอสูรข้างแรมแล้วเรนโงคุก็สามารถทำหน้าที่ตรงนี้ได้เป็นอย่างดีครับพอกำจัดอสูรข้างแรมตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าท่านคางายะก็มองคนไม่ผิดจริงๆนะเขาก็บอกกับเคียวจูโร่ณเวลานั้นอย่างเป็นทางการว่าหลังจากนี้ช่วยมาทำหน้าที่ในฐานะเสาหลักเพลิงแทนพ่อของเธอจะได้ไหมเคียวจูโร่แล้วเรนโงคุก็ได้ขึ้นเป็นเสาหลักอย่างเป็นทางการณเวลานั้นนั่นเองครับทีนี้เนี่ยครับเรนโงคุเองเป็นเสาหลักคนแรกในยุคปัจจุบันที่ต้องจบชีวิตลงไปใช่ไหมครับซึ่งท่านคางายะเองเนี่ยพอรู้ว่าเคียวจูโร่ตายไปคือท่านคางายะเนี่ยผมใช้คำว่าเขาเป็นคนที่ให้เกียรติการตายของนักล่าอสูรทุกคนอยู่แล้วครับแต่พอได้รู้ว่าเคียวจูโร่ตายไปสิ่งหนึ่งที่ท่านคางายะมองลึกลงไปเลยก็คือว่าสิ่งที่เคียวจูโร่ทำไปทั้งหมดนั้นคือเขาต้องการบรรลุภารกิจของเขานั่นก็คือการปกป้องผู้โดยสาร200คนที่อยู่ในภารกิจนั้นแล้วท่านคางายะก็พูดชมไปเลยว่าไม่มีใครเสียชีวิตเลยสินะเคียวจูโร่พยายามได้ดีมากจริงๆคือก็เป็นการพูดสไตล์นิ่งๆของท่านคางายะนั่นแหละครับแต่พอผมเห็นพูดประโยคนี้ไปปุ๊บเนี่ยผมก็จะสัมผัสได้ว่าท่านคางายะเองด้วยความที่นักล่าอสูรตายไปเขาก็จะมีมุมแบบนี้แหละครับชื่นชมให้เกียรติกับชีวิตที่ต้องจบไปกับการทำภารกิจอย่างสมศักดิ์ศรีนั่นเองครับและคนต่อมาก็คือโคโจชิโนบุครับโคโจชิโนบุนะครับอย่างที่บอกนะมันจะเริ่มจางลงเรื่อยๆแล้วไม่ค่อยมีความสัมพันธ์อะไรมากมายให้เราเห็นครับชิโนบุเองถ้าเกิดว่าเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าดูจะพิเศษหน่อยก็คือมีโอกาสได้พูดคุยกับท่านคางายะหลังจากที่แบบประชุมเสาหลักหลังลงมติกันแล้วว่าควรที่จะให้เนสโกะมีชีวิตรอดต่อไปแล้วก็เฝ้าดูเป็นระยะระยะละกันว่าทันจิโร่กับเนสโกะจะเป็นยังไงต่อไปและทีนี้ชิโนบุเองเนี่ยเขาก็สัมผัสได้ว่าทันจิโร่เป็นผู้ที่มีความเกี่ยวข้องกับปราณตะวันด้วยนะแล้วก็มีการมาพูดคุยกับท่านคางายะนิดนึงนะครับว่าเหมือนท่านคางายะก็แค่สงสัยว่าทำไมชิโนบุเนี่ยถึงได้เสนอคนที่ จะเข้าร่วมภารกิจกับเรนโงคุเป็นทันจิโร่นะอะไรเงี้ยนะครับก็พูดคุยกันเล็กน้อยประมาณนั้นครับผมส่วนฉากที่แบบว่าแสดงถึงความสัมพันธ์ที่มันดูซาบซึ้งอะไรพวกนี้ของชิโนบุกับท่านคางายะก็จะไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นครับและคนต่อมาคนสุดท้ายครับโอบาไนครับผมอิงุโระโอบาไนก็เป็นเสาหลักอสรพิษอีกหนึ่งคนที่ก็เข้าสู่หน่วยพิฆาตอสูรมาด้วยความแค้นที่มีต่ออสูรต่างๆนานามากมายแต่กับท่านคางายะเองก็ไม่ได้มีฉากอะไรซาบซึ้งเหมือนกันเลยครับจะมีนิดนึงก็ช่วงแบบแสดงความโกรธตอนที่ท่านคางายะต้องจบชีวิตลงไปซึ่งผมก็บอกไปแล้วว่าเหตุการณ์ตรงเนี้ยทุกคนโกรธหมดครับที่ท่านคางายะต้องมาตายเพราะมุซันไปนะแต่อีกอย่างหนึ่งที่เราได้เห็นระหว่างตอนประชุมเสาหลักก็คือคล้ายๆกับซาเนมิครับที่ว่าโอ้โหดูมีความห้าวดูมีความรังแกทันจิโร่นิดนึงแล้วพอได้ข้อสรุปในการประชุมนั้นว่าเนซึโกะเป็นอสูรที่ไม่โจมตีมนุษย์ปุ๊บท่านคางายะเองก็จะบอกกับซาเนมิและก็โอบาไนพร้อมๆกันเลยครับว่าอย่ารังแกรุ่นน้องให้มันมากเนอะซึ่งทั้งซาเนมิและก็โอบาไนเนี่ยแหละครับก็ยอมรับโดยดีครับรับทราบครับนายท่านแล้วก็จบเลยครับผมโอบาไนเองสำหรับผมก็เลยดูจะกลายเป็นคนที่มีความจืดจางกับบทบาทของท่านคางายะมากที่สุดนั่นเองครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องราวความสัมพันธ์ของท่านคางายะกับเสาหลักทั้ง9ยุคปัจจุบันนี้นะครับผมท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมมีประเด็นตรงไหนอยากจะมาพูดคุยเพิ่มเสริมเติมตรงไหนไหมก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยหรือท่านผู้ชมชอบความสัมพันธ์ของท่านคางายะกับเสาหลักคนไหนเป็นพิเศษก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เช่นกันครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับและถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ